ไป เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งกัน นี่มาส่งของเรียบร้อยแล้วครับ มาส่งทรอมโบนไปซ่อม เดี๋ยวเราไปเบิ่งแม่ใหญ่ลาวกับหลานไปเมื่อกี้นี่ เขาบ่ได้ว่าสิสร้างคอนเทนต์อิหยัง แต่ว่าอยากฮู้ว่าลาวซื้ออิหยังให้หลานแหน่ เฮาก็เลยขอถ่าย ไปตามต่อ ตามต่อ เลาะอย่างเดียวครับ ผมถ่ายคลิปเด้อตาเด้อ ขออนุญาตเด้อครับเด้อ อำเภอพังโคนครับ แม่ติดคุกบักหล้าน้อยนะ ขออนุญาตเพิ่นแล้วล่ะครับ ก่อนสิถ่าย คือพังโคน เลาะ มีรถจ้างผมก็สิจ้างนะครับ แต่ละมื้อส่วนมากมันบ่มีรถจ้าง รถสามล้อมันบ่มีคือจั่งเทพเนี่ย นอนไสก็สิจ้างเลย เมื่อย พักผ่อนบ่เพียงพอ หลังก็ปวด อื่นบ่เป็นหยังดอก ไข้ 8 มื้อแล้ว บ่เซาอยู่ เฮาสิกลับไปรับลาวอยู่แม่ใหญ่ ผมบ่เป็นหยังเด้อ ผมสะดวกเด้อ คันลาวมาหลายคนมันมายากเด้อ มันข้ามทาง
อ๋อ ไปฮับตลาดดอก
ไปฮับเลยเนาะ โอเค มันค่อยปลอดภัย ตาระวังหลุมเด้อ
บ่ ไปส่งของก่อน
ไปส่งของก่อนบ่ โอเค ซั่นไป ไป บ่เป็นหยัง บ่ได้ไปเบิ่งลาวล่ะซั่น โอ้ มันค่อยบ่ได้โค้งมาหลายรอบ แม่นละตา แม่นละ เพราะว่าลาวข้ามมายากอยู่แล้วนี่
โอ้ย ข้ามบ่ได้แล้ว
บ้านอยู่ทางใดตา บ้านอยู่ทางใดบัด
อยู่แล้ว
ขึ้นไปอีกบ่ มาถึงทางพอดีเก่าบ่ มาทางเดียวพอดี แม่นละ ไปส่งของก่อนแล้วล่ะ
มานี่ก็เลย เมือเลยนะ
แม่นแม่นแม่น โอเคครับ ไปเลยซั่นน่ะ เดี๋ยวฝ่ายลูกค้าสอบ โอ้ย ร่างกายก็บ่ไหว บอกเลยว่าบ่ไหว โดนคนนี้บ่ได้ไปรักษาก็คือน้องซื้อยามาให้ น้องสาว โดนเขาอยู่ บ่ทันได้กิน ว่าสิกินมื้อแลง เขาว่ากินเบิดซุมื้อลอง แต่ไข้นะว่าเป็นอาทิตย์แล้ว ว่าเป็นอาทิตย์ 10 กว่ามื้อแล้วไข้ โอ้ย คิดฮอดอาจารย์ชัย อาจารย์ชัยเด้ อาจารย์ชัยประถมเนาะ สมัยก่อนมาประเดิมเปิดซิงผู้บ่าวส่ำน้อยอยู่นี่แหละครับ ผม <laughs> มาประเดิมเปิดซิงเป็นผู้บ่าวส่ำน้อยอยู่นี่ล่ะ ครั้งแรกเลยนี่ตา ผู้สาวงามเด้ อำเภอพังโคนนี่ พ่ออาจารย์ชัยผู้นำทีมงานครับ อาบน้ำแล้วออกมาเลย บ่ถามอีกเสียง <laughs> มานำกันสี่ห้าคน สี่คน จานลำ ผม บักเปิ้น ไอ้ชัย สี่คน มันต้องมีอีกคนหนึ่ง แต่ว่าจำบ่ได้ ผมจำบ่ได้ครับ นี่ละ เลี้ยวขวาไปนี่ละ หม่องนี่ละ ข้อยจำได้ว่าอยู่แถวนี้ <laughs> อาจารย์ชัยเขา ลาวเป็นคนล้ำลึกอยู่ ลาวท่องวิทยาอาณาจักรมาก่อน ลาวเลยรู้ ซอยจั่งซี้ละ นี่ละ นี่ละ สมัย 20 ปีขึ้นหลังครับ บ่ แล้วก็มันก็โดนเนาะ จักเพิ่นสิเจ๊งไปบ่ ตอนนี้ก็อายุ 25 ครับ แต่ว่า 20 ปีขึ้นหลังครับ ที่มาเจอ นี่แล้วมันเป็นซอยจังซี่ล่ะ เข้าไปซอยจังซี่ล่ะนี่ จำได้นี่ มันสิเป็นซอยจังซี่ล่ะ แม่นบ่ตา มองผู้สาวอยู่รอดดีบ่
นอนเด้อ บ่จำเด้อ
ตัดผม โอ้ ระวังเด้อ ระวังเด้อ เอาดีเด้อป้าเอ้ย โอ้ย เบรกดีบ่เนาะ ใครอยู่มีแต่ผู้เฒ่าคุยกัน บ่แพงครับ ถืกตา บ่แพง เราเอาไปกลับ ให้เรา 50 บาท 50 กว่าบาท เบิดถุงหมดแล้วครับ ให้จนเบิดถุงหมดละ ค่าไปส่งเครื่องอีก เท่าใดนี่ 260 กว่าบาท ส่งเครื่องไปซ่อม ส่งไปอันสารคามครับตา ตาจอดนี่แหละครับ โอเคครับ โอเค ถึงแล้วครับ ถึงงานเราแล้ว หมอลำนกพงศกร จ่ายแล้วนะตาเนาะ ครับ ขอบคุณครับ สุขภาพแข็งแรงครับผม ขอบคุณครับ ครับ ไปแล้วตาเรา ผู้อื่นเนี่ยแพง เบิดแล้ว เบิดแล้ว เงินเบิดแล้ว โอ้ เงินออกสามมื้อเบิดอีกแล้ว กลุ้มใจชิบหายเลย